คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอย ใครไม่อยากโดนสปอย ให้กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาสปอยหนังแนวสืบสวนแอคชั่นคอมเมดี้เอาใจสาวๆกันหน่อยที่คิดว่าไม่น่ามีคนทำแน่นอนเพราะว่าหนังเรื่องนี้หาดูยากนิดหน่อยถ้าใครดูแล้วก็ทบทวนความจำกันส่วนใครยังไม่ดูก็มาฟังผมสปอยกันได้เลยครับเรื่องราวเริ่มจากนักสืบหญิงคนหนึ่งชื่อมียองที่บุกเดี่ยวจับพ่อค้ายาด้วยวิธีการหลอกล่อใส่กระสุนปืนไว้หนึ่งนัดแล้วยิงแบบสุ่มจนในที่สุดเจ้าพ่อค้ายาก็ยอมจำนนมียองจับโจรได้ไม่พอแถมมียองยังสามารถทำให้เจ้าพ่อค้ายานั้นฉี่แตกได้อีกต่างหาก
아, 찌린다.
ขณะที่เธอทำการจับกุมเจ้าพ่อค้ายานั้นก็มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อจีชุนแต่แอบดูมียองอยู่และรู้สึกปลื้มปิ่มในตัวของมียองมากจึงได้ตกหลุมรักมียองทันทีหลังจากที่มียองจับพ่อค้ายาได้มียองก็ได้รับการเลื่อนขั้นเนื่องจากเป็นนักสืบที่เก่งมากจีชุนได้มาหามียองที่งานเลื่อนขั้นรับตำแหน่งพร้อมทั้งเอาดอกไม้มาให้เธอและได้ขอเธอแต่งงานทันทีวันเวลาผ่านไปมียองได้ย้ายจากหน่วยงานสืบสวนมาทำงานที่เอกสารเนื่องจากหลังจากที่เธอแต่งงานนั้นจึงได้ถูกย้ายมาที่งานเอกสารและมีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อจางมีและระหว่างที่มียองกับจางมีกำลังนั่งเมาส์เรื่องเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาทำตัวประจบหัวหน้าเธอโดยเมาส์ทำนองว่าก้มหน้าก้มตาทำงานไปดีกว่าเอาแต่ประจบไม่ได้อะไรหรอกแต่หลังจากที่เมาส์เสร็จนั้นมียองก็ได้มาหาหัวหน้าของเธอซะงั้นแล้วขอขึ้นเงินเดือนแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับถึงแม้ว่าจะดราม่าเท่าไหร่สุดท้ายก็โดนหัวหน้าปฏิเสธอยู่ดีแถมยังพูดถึงเด็กใหม่กับจางมีว่าทำงานเหมาะสมควรช่วยเหลือกว่าตั้งเยอะอีกต่างหากจากนั้นหัวหน้าของมียองก็เดินหนีไปขณะที่มียองบ่นซะเลย
지 잘하는 게 뭐 있어서 저.
ในเวลาต่อมามีกลุ่มนักสืบกลุ่มหนึ่งได้ทำการจับโจรโรคจิตที่ชอบใช้น้ำหมึกหยอดใส่ขาผู้หญิงโดยมีสายสืบสาวสุดสวยคนหนึ่งชื่อจีฮีเธอเป็นนางเอกนะครับผมจะขอเรียกว่านางเอกเลยละกันนางเอกได้แต่งตัวสวยๆเพื่อที่ไปหลอกล่อโจรโรคจิตให้ติดกับแต่ขณะที่เธอกำลังหลอกล่ออยู่ก็มีชายหนุ่มต้องสงสัยคนหนึ่งที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ทำน้ำหมึกหกใส่ นางเอกจึงคิดว่าต้องเป็นชายคนนี้แน่ที่เป็นโจรโรคจิตจึงได้จัดการเล่นงานชายหนุ่มคนนั้นทันทีทั้งที่คนในทีมพยายามห้ามแล้วว่าอย่ารีบร้อนแท้ๆ แล้วในที่สุดชายหนุ่มก็ถูกจับมาที่สถานีตำรวจจนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชายหนุ่มหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมครับเขาคือจีชุนนั่นเองระหว่างที่นางเอกกำลังโดนรุ่นพี่บ่นอยู่มียองที่รู้ว่าผัวโดนเล่นงานก็รีบมาหาผัวทันทีและได้หันไปด่านางเอกว่าไม่ได้อ่านกฎของตำรวจก่อนเข้าจับกุมแถมยังเข้าบูมบามไปอีกแต่แล้วมียองนั้นก็ไม่ได้เอาเรื่องนางเอกเพราะอะไรเหรอครับเพราะแท้จริงแล้วจีฮีกับจีชุนชื่อคล้ายๆกันไหมครับจริงๆแล้วทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องกันนั่นแหละก็เลยไม่ถูกเอาเรื่องว่างั้นแหละ
조질 수가 있는 거냐고요. 설명 좀 해봐요, 아가씨.
โดยในเวลาต่อมาทั้ง3ได้มานั่งคุยกันที่บ้านซึ่งสถานการณ์ในบ้านตอนนั้นมันก็ตึงเครียดพอสมควรนะครับเนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นและด้วยความที่พี่สะใภ้กับน้องผัวไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย
어? 그러니까 새파랗게 어린 자기 동생한테, 어? 징계를 일로 와.
가뜩이나 좁아 죽 겠네.
ในวันต่อมาทั้งคู่ก็ต้องมาทำงานด้วยกันอีกเพราะเรื่องที่ว่านางเอกนั้นดันทำงานพลาดนั่นเลยครับจึงได้ถูกส่งมาทำงานที่นี่และดูนางเอกสิครับมานั่งระหว่างกลางของมียองกับจางมีซะเลยจึงทำให้สองคนนั้นเม้ามอยกันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ต้องพิมพ์ข้อความส่งกันไปส่งกันมาคือจริงๆแล้วในช็อตนี้ในหนังครับมันจะดูฮามากเลยนะครับ
그냥 말로 하세요, 말로.
ขณะที่สาวๆกำลังวุ่นวายแล้วก็เม้ามอยกันอยู่ก็มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งเข้ามาเธอก็ต้องการมาแจ้งความนั่นแหละครับแต่ตัวของหญิงสาวนั้นมีท่าทีที่น่าแปลกประหลาดดูโลกโลกลนๆอะไรนี่แหละเหมือนจะมาแจ้งความแต่ก็ไม่แจ้งแถมยังมีท่าทีหวาดกลัวขณะที่มีชายหนุ่มเข้ามาอีก และเธอก็ได้ทิ้งมือถือของเธอไว้แล้วก็วิ่งหนีไปผมจะขอเรียกหญิงสาวคนนี้ว่าน้องเสื้อขาวแล้วกันนะครับมียองได้วิ่งไล่ตามน้องเสื้อขาวทันทีเพื่อที่จะเอามือถือไปคืนแต่แล้วขณะที่เธอตะโกนเรียกน้องเสื้อขาวอยู่นั้นอยู่ดีๆน้องเสื้อขาวก็ดันโดนรถบรรทุกชนอย่างจัง มียองและนางเอกวิ่งไปดูและเรียกรถพยาบาลมาช่วยทันที ต่อมาพวกสามสาวก็สงสัยในมือถือที่น้องเสื้อขาวทิ้งไว้ให้จึงได้ช่วยกันปลดล็อกมือถือของน้องเสื้อขาวได้สำเร็จ พอตรวจสอบดูโทรศัพท์ของน้องเสื้อขาวก็พบว่าแท้จริงแล้วน้องเสื้อขาวนั้นคิดจะฆ่าตัวตายโดยการให้รถบรรทุกชนก็เพราะว่าน้องเสื้อขาวได้รับลิงก์คลิปวิดีโอโป๊ที่เกี่ยวกับตนตอนเมาและโดนแอบถ่ายจึงทำให้สาวๆรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำจึงได้ส่งนางเอกไปที่โรงพยาบาลที่น้องเสื้อขาวอยู่ขณะที่นางเอกกำลังคุยกับหมอทำนองว่าในตัวน้องเสื้อขาวนั้นมีสารเสพติดอยู่ในตัวเพื่อนน้องเสื้อขาวก็มาพอดีและร้องห่มร้องไห้และโทษตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยในเวลาต่อมานางเอกก็สอบปากคำเพื่อนน้องเสื้อขาวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องที่เพื่อนน้องเสื้อขาวเล่าให้นางเอกฟังนะครับในเวลานั้นมีคลับเปิดใหม่น้องเสื้อขาวและเพื่อนเต้นกันอยู่ที่ชั้นล่างแต่ก็ถูกหนุ่มปริศนาคนหนึ่งชวนขึ้นไปชั้น VIP และตัวของเพื่อนน้องเสื้อขาวก็โดนไล่ออกไปจากห้อง VIP แต่ก่อนจะออกจากห้อง VIP เพื่อนน้องเสื้อขาวเหลือบไปเห็นน้ำหอมแปลกๆจากนั้นเพื่อนน้องเสื้อขาวก็กลับขึ้นไปบนห้อง VIP อีกครั้งแต่ก็ไม่พบน้องเสื้อขาวซะแล้วโดยไม่รู้ชะตากรรมของน้องเสื้อขาวเลยว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากฟังเรื่องราวต่างๆจบลงนางเอกจึงรีบไปที่หน่วยสืบสวนเพื่อขอให้เพื่อนเก่าช่วยแต่กลับไม่มีใครช่วยเลยสักคน
우리가 그렇게 만만해 보여요?
นางเอกจึงต้องกลับไปที่งานเอกสารและได้เล่าทุกๆอย่างให้จางมีและมียองฟังสามสาวก็เริ่มสืบสวนกันทันทีโดยที่จางมีที่เป็นนักแฮกเกอร์ขั้นเทพก็แฮกเข้าไปที่กล้องวงจรปิดของหน่วยงานจราจรจนในที่สุดก็พบกับน้องเสื้อขาวที่ถูกชายปริศนาสองคนหิ้วปีกออกมาจากคลับมียองด้วยความที่เป็นอดีตสายสืบสาวสุดเก่งสุดโหดมาก่อนก็เลยพอมีเส้นสายที่จะพอช่วยเหลือได้เลยโทรไปบอกเลขทะเบียนกับคนที่รู้จักแต่ดันเป็นเลขทะเบียนปลอมซะงั้น จึงทำให้สาวๆต้องลงมือสืบตามกล้องด้วยตัวเองและระหว่างที่ สาวๆสืบอยู่นั้น
뭐가 빠르다는 거지?
หัวหน้าของสาวๆก็ได้มาป่วนนิดหน่อยเพราะสาวๆดันทำเสียงดังเกินไปจึงทำให้จางมีนั้นโดนหักคะแนนความประพฤติซะเลยและในที่สุดสาวๆก็กลับมาสืบกันต่อหลังจากที่หัวหน้าของสาวๆไปโดยสืบไล่ล่าตามกล้องวงจรปิดจนพบว่าน้องเสื้อขาวนั้นถูกล่อลวงไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนางเอกจึงรีบไปที่อพาร์ตเมนต์ทันทีแล้วพบกับเจ้าของตึกที่มัวแต่เล่นเกมอยู่ก็เลยลงมือสืบสวนซึ่งระหว่างสืบสวนก็จะมีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งลงมาซึ่งจังหวะของหนังเนี่ยมันจะเหมือนจังหวะซิทคอมที่เวลาเจ้าของอพาร์ตเมนต์พูดอะไรไป item ของหนุ่มปริศนาก็จะร่วงลงมาเช่น เวลาที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกว่าตอนเป็นเด็กๆเราจะใช้กระจกแอบส่องกางเกงในคุณครูไอ้หนุ่มปริศนาคนนั้นก็จะทำของสิ่งนั้นตกอะไรทำนองนี้แหละครับจนในที่สุดนางเอกก็รู้ว่าหนุ่มปริศนาคนนั้นต้องมีอะไรผิดปกติแน่ก็เลยวิ่งไล่ล่าทันทีโดยมีจางมีคอยช่วยเหลือผ่านมือถือนางเอกก็วิ่งไล่ล่าแบบยับยับจนกระทั่งหนุ่มปริศนาขโมยสกูตเตอร์เด็กและขับหนีนางเอกไปจนนางเอกเนี่ยวิ่งตามแทบไม่ทันเลยล่ะครับ
아, 왜 이렇게 못 뛰어? 아, 빨리!
แต่ในตอนนั้นเองมียองก็ปรากฏตัวขึ้นและได้ขับสกูตเตอร์ล้อเดียวมาจนในที่สุดก็สามารถกระโดดใส่หนุ่มปริศนาคนนั้นได้ทันแล้วก็รู้ว่าแท้จริงแล้วหนุ่มปริศนาคนนั้นคือเจ้าพ่อค้ายาตอนต้นเรื่องและด้วยความที่เจ้าพ่อค้ายาเนี่ยมันกลัวมียองนะครับมันก็เลยฉี่ราดรอบสองซะเลยโดยในเวลาต่อมานางเอกและมียองก็จับเจ้าพ่อค้ายามาสอบปากคำและได้เล่าว่าจริงๆแล้วตอนนี้มียาตัวหนึ่งที่เรียกว่าน้ำหอมวิเศษโดยฤทธิ์ของเจ้าน้ำหอมจะทำให้รู้สึกว่าลืมตาอยู่แต่ก็คล้ายๆกับว่าเป็นอัมพาตทั้งตัวอะไรเงี้ยครับประมาณ30นาทีเจ้าพ่อค้ายาได้เล่าต่อว่ามีชาวพม่าหรืออาหรับอะไรสักอย่างนี่แหละครับขายน้ำหอมอยู่ที่ร้านรอยสักย่านอิเทวอนก็เลยรีบไปที่ย่านอิเทวอนทันทีและปลอมตัวด้วยการเปลี่ยนชุดเป็นชุดฮาวายที่ร้านขายเสื้อแห่งหนึ่ง จากนั้นก็เข้าไปที่ร้านสักร้านหนึ่งก็เลยเริ่มไปสอบปากคำแต่เจ้าของร้านดันเป็นฝรั่งซะงั้นนางเอกและมียองก็พูดภาษาอังกฤษกันแบบงูปลาปลาไปเรื่อยจนในที่สุดเจ้าของร้านสักก็คิดว่านางเอกต้องการสักและก่อนที่จะเริ่มสักนางเอกก็ได้พยายามอธิบายเจ้าของร้านฟังอีกรอบว่าตนเนี่ยมาหาน้ำหอมพิเศษอะไรนี่แหละแต่เจ้าของร้านมันดันทะลึ่งเดินหยิบขวดแปลกๆมาแต่ดันเป็นน้ำยาปรับอากาศซะงั้นจึงทำให้นางเอกนั้นโดนสักรอยว่า FBI ซะเลยหลังจากจบเรื่องราววุ่นวายในร้านสักนางเอกและมียองก็ออกมาข้างนอกนางเอกก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงที่โดนสักรอยระหว่างที่นางเอกกำลังหัวร้อนที่โดนสักรอยก็เหลือบไปเห็นร้านสักอีกร้านหนึ่งคราวนี้พล็อตเรื่องคล้ายๆร้านสักแรกแบบเป๊ะๆเลยครับมียองกำลังจะโดนสักคำว่า NYPD อยู่แล้วนางเอกและมียองพยายามถามหาน้ำหอมวิเศษอีกรอบเจ้าของร้านก็เลยเดินไปหยิบอะไรสักอย่างมาให้แผนการทุกอย่างเหมือนจะสำเร็จขณะนั้นเองก็มีกลุ่มคนแปลกหน้าหน้าตาออกอาหรับอาหรับพม่าพม่าอะไรนี่แหละครับพร้อมทั้งเจ้าของร้านเสื้อฮาวายด้วยนั่นก็หมายความว่าพวกบรรดาอาหรับพม่าที่นางเอกและมียองตามหาน้ำหอมวิเศษนั้นไหวตัวทันแล้วจึงทำให้เกิดฉากชุลมุนวุ่นวาย แล้วในที่สุดนางเอกและมียองก็เอาชนะไปได้และได้ใช้ปืนจึงทำให้ถูกตำรวจจับทันทีเพราะด้วยความที่ไม่ได้พกบัตรตำรวจนั่นแหละครับจนทำให้พวกแก๊งสืบสวนตอนต้นเรื่องต้องมาช่วยไว้ถึงรอดมาได้
이 팀 형사야 이 새끼야.
죄송합니다.
ต่อจากนั้นนางเอกและมียองพยายามให้พวกหนุ่มๆในทีมสืบสวนเก่าของนางเอกช่วยกันสืบเรื่องน้ำหอมวิเศษแต่ยังไงพวกนั้นก็ไม่ยอมช่วยอยู่ดีเพราะกำลังทำคดีอื่นกันอยู่จึงทำให้นางเอกและมียองต้องลุยกันเองต่อ โดยในเวลาต่อมามียองและนางเอกก็ไปสืบกันที่ไนท์คลับที่น้องเสื้อขาวเคยไปแต่ว่าไนท์คลับในเกาหลีนะครับเขาจะไม่ให้อายุเกิน30หรืออะไรนี่แหละครับเข้าไป
그 88년생 위로는 입장하실 수가 아예.
มียองก็เลยถูกไล่ให้ไปอยู่ข้างนอกจึงทำให้นางเอกนั้นต้องลุยเดี่ยวและในที่สุดก็พบกับกลุ่มโจรโรคจิตที่ฉีดน้ำหอมพิเศษใส่น้องเสื้อขาวและหลอกไปถ่ายคลิปจนได้ซึ่งตอนนั้นไอ้พวกนั้นกำลังหื่นกันเลยล่ะครับกำลังดูน้องเสื้อขาวหรืออะไรกันนี่แหละครับแล้วก็กำลังเช็คยอดวิวยอดไลค์ของคลิปกันโดยผมจะเรียกพวกโรคจิตนี้ไล่จากซ้ายไปขวาตามนี้นะครับพี่เสื้อดำเป็นหัวหน้าพี่เกรียนน้องเสื้อแดงและน้องเสื้อลายระหว่างที่พวกมันกำลังดูยอดก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาจากพม่าอาหรับว่าตอนนี้ที่ร้านสักเกิดเรื่องขึ้นเพราะมีผู้หญิง2คนที่เป็นตำรวจใส่ชุดฮาวายบุกมานั่นก็คือนางเอกกับมียองนั่นแหละครับด้านนางเอกหลังจากที่พบพวกโรคจิตก็ขึ้นไปใช้แผนการยั่วยวนทันทีจนกระทั่งเข้าไปในห้อง VIP ได้แต่พวกโรคจิตดันรู้ทันอยู่แล้วนะครับว่านางเอกนั้นเป็นสายตำรวจเพราะว่าที่ร้านสักโทรมานั่นแหละครับแถมยังเห็นรอยสักนางเอกว่า FBI อีกต่างหากจึงได้รอจังหวะเหมาะๆฉีดน้ำหอมใส่นางเอกซะเลยและได้หิ้วตัวนางเอกออกมากันกลับมากันที่ด้านมียองกันบ้างระหว่างที่มียองกำลังนั่งชิวๆรอนางเอกอยู่นะครับก็เห็นนางเอกถูกหิ้วปีกก็เลยพยายามจะตามไปช่วยแต่ก็โดนนักเลงมาขวางไว้เพราะมียองดันไปเล่นงานเด็กของพวกนักเลงไว้แต่ก็ไม่มีปัญหาครับมียองสามารถตบพวกนักเลงแบบชิวๆเลยล่ะครับแล้วก็วิ่งตามรถออดี้ของโจรโรคจิตไปผัวของมียองที่เป็นพี่ชายของนางเอกก็เห็นว่านางเอกถูกลักพาตัวไปก็เลยเอามอไซค์ไล่ตามพวกโรคจิตทันที และได้พามียองที่เป็นเมียขึ้นรถไปด้วยมาฝั่งด้านนางเอกและพวกโรคจิตกันต่อนางเอกหลังจากที่ถูกฉีดน้ำหอมก็มีอาการสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นและขยับไม่ได้ตามฤทธิ์ยาและพี่เสื้อดำกำลังจะจัดการเก็บนางเอกอยู่แล้วล่ะครับแต่ในตอนนั้นเองพี่ชายนางเอกก็โผล่มาแล้วก็วิ่งไปต่อยเจ้าน้องเสื้อลายแต่น้องเสื้อลายดันหลบแบบชิวๆจนพี่ชายนางเอกเนี่ยพลาดท่าวิ่งลื่นล้มสลบไปซะงั้นมียองที่ตามผัวเข้ามาก็อึ้งเลยครับทีนี้และในที่สุดมียองก็เปิดฉากซัดกับพี่เกรียนและน้องเสื้อแดงจนหมอบไปแบบง่ายๆต่อจากนั้นก็เปิดฉากซัดกับพี่เสื้อดำต่อซัดกันไปซัดกันมาด้วยความที่เป็นแรงผู้หญิงนั้นสุดท้ายก็สู้พี่เสื้อดำไม่ได้และพ่ายแพ้ไป พี่เสื้อดำกำลังจะจัดการเก็บนางเอกด้วยน้ำหอมพิษสูตรใหม่แล้วล่ะครับแต่น้องเสื้อลายนั้นได้คิดแผนใหม่ขึ้นมาโดยการเผาที่นี่ให้เป็นจุนไปเลยอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ทำน้ำหอมจะได้หายไปด้วยแล้วพวกตำรวจก็ใกล้จะมาถึงแล้วจึงทำให้พี่เสื้อดำและน้องเสื้อลายหนีกันไปก่อนแล้วทิ้งนางเอกมียองและผัวให้อยู่ท่ามกลางกองเพลิงจนในที่สุดทั้ง3ก็ฟื้นขึ้นมาทั้ง3ช่วยกันไปช่วยกันมาจนในที่สุดก็สามารถแก้เชือกแล้วหลุดออกมาและหนีรอดกันมาได้สำเร็จ
아가씨 괜찮아요? 별일 없었던 거죠?
ในเวลาต่อมานางเอกและมียองก็กลับมาที่งานเอกสารแล้วมียองก็ได้รับจดหมายแจ้งว่าให้ออกจากหน่วยงานเอกสารนางเอกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับมียองและเรื่องที่ว่าทำไมพวกในหน่วยสืบสวนถึงได้ไม่ยอมมาช่วยตนจัดการกับเรื่องที่น้องเสื้อขาวถูกแอบถ่ายและเรื่องล่วงละเมิดทางเพศซึ่งมันควรจะร้ายแรงกว่าคดีฉีดน้ำหมึกใส่ขาอะไรก็ไม่รู้ตอนต้นเรื่องซะอีกนางเอกได้กลับไปที่หน่วยงานสืบสวนและมีอาการเสียใจผสมกับความหัวร้อนแถมตอนนั้นยังมีข่าวออกว่ามีเด็กสาวคนอื่นๆฆ่าตัวตายเพราะถูกไอ้พวกโรคจิตแอบถ่ายอีกนางเอกรู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงเลยจึงได้โยนกุญแจมือใส่ทีวีที่มีข่าวซึ่งณเวลานั้นพวกผู้ชายในหน่วยกำลังมีความสุขที่ได้เลื่อนขั้นเพราะจับคนร้ายคดีน้ำหมึกตอนต้นเรื่องได้จากนั้นนางเอกก็ได้ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นภายในใจทำนองว่าพวกคุณไปอยู่ที่ไหนมาพวกเลวพวกนั้นมอมยาผู้หญิงและถ่ายรูปผู้หญิงลงเน็ตขนาดนี้ทำไมถึงได้นิ่งนอนใจนักทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงไม่สามารถต่อกรกับพวกโรคจิตนั้นได้อะไรทำนองนี้แหละครับขณะนั้นเองผู้กองที่เป็นตัวละครปริศนาก็ได้โผล่หัวขึ้นมาและสั่งให้บรรดาลูกน้องของตนทั้งหมดนั้นทิ้งคดีทุกคดีที่ทำอยู่และไปช่วยนางเอกทันที มาที่ด้านมียองกันบ้างหลังจากที่หนีหัวหน้าไปช่วยนางเอกทำคดีก็โดนหัวหน้าเรียกขึ้นไปบนดาดฟ้าเหมือนจะด่าแต่ก็ไม่ด่าและบอกมียองทำนองว่ามียองคือสุดยอดสายลับสาวรุ่น11ใช่ไหมและบอกว่าตนนั้นอยู่รุ่นที่3เช่นกันแต่หลังจากที่หัวหน้าแต่งงานก็ได้มาใช้ชีวิตทำงานเอกสารเหมือนกับมียองนั่นแหละจริงๆแล้วหัวหน้าก็รักงานสืบสวนเช่นกันแต่ต้องยอมออกมาจึงทำให้มียองและหัวหน้านั้นได้ปรับความเข้าใจและให้อภัยเรื่องโดดงานหัวหน้าได้สั่งให้มียองนั้นไปลุยจัดการช่วยเหลือนางเอกเลยหลังจากจบการสนทนาบนดาดฟ้ามียองที่กำลังจะไปหานางเอกแต่นางเอกก็มาหาพอดีต่อจากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นรถไปลุยจับพวกโรคจิตด้วยกันทันทีโดยมีจางมีหัวหน้าและคนอื่นๆในหน่วยงานเอกสารช่วยเหลือกันและบอกทางกันอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันหน่วยสืบสวนคนอื่นๆก็บุกไปจับพี่เกรียนและน้องเสื้อแดงได้อย่างง่ายดาย
5년 더 살고 싶어서 아주 그냥 지랄을 하는구나.
มาต่อกันที่ด้านนางเอกและมียองครับในที่สุดก็พบกับเจ้ารถออดี้ดำเข้มของพวกโรคจิตและได้ขับไล่ล่าทันทีพี่เสื้อดำเกิดอาการหัวร้อนสุดขีดขับรถออดี้ดำเข้มชนชาวบ้านและสตรีทฟู้ดจนเละเทะจนในที่สุดก็พลาดท่าชนกับอะไรสักอย่างจนรถเจ๊งจนได้พี่เสื้อดำวิ่งหนีไปทันทีส่วนน้องเสื้อลายโดนมียองจัดการเก็บได้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันนางเอกก็วิ่งไล่ล่าพี่เสื้อดำตัวบอสของพวกโรคจิตแต่ก็หาไม่พบอยู่ดี ด้านพี่เสื้อดำก็กำลังเพ่นหนีสำเร็จอยู่แล้วแต่ก็มาพบกับมียองที่ตามมาสมทบที่หลังแล้วในที่สุดก็เปิดฉากดวลกันยก2มียองเสียเปรียบมากโดนเตะรัวๆแต่ในตอนนั้นเองนางเอกก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้และได้กระโดดถีบใส่พี่เสื้อดำจนกระเด็นไปและมาซัดกันต่อซัดกันไปซัดกันมานางเอกเสียเปรียบอีกแล้วโดยที่พี่เสื้อดำโรคจิตของจริงบอกตนไม่อยากทำร้ายผู้หญิงแต่ดูมันตบเข้าสิครับระหว่างที่พี่เสื้อดำกำลังเดือดใส่พวกเกาหลีมุงก็โดนมียอง spear เข้าให้ และเปิดฉากดวลกันยก3พี่เสื้อดำโรคจิตไม่พอแถมโกงอีกหยิบมีดมากระหน่ำแทงมียองจนได้รับบาดเจ็บ และจับมียองเป็นตัวประกันนางเอกได้หยิบปืนขึ้นมาขู่และใช้สูตรของมียองตอนต้นเรื่องทุกๆคนจำกันได้ใช่ไหมครับที่ใช้กระสุนปืนยิงแบบสุ่มใส่เจ้าพ่อค้ายานั่นแหละครับนางเอกหลอกล่อว่าจะยิงใส่พี่เสื้อดำแต่ดันขว้างปืนเฉยเลยระหว่างที่ปืนลอยและลิ่วอยู่ในอากาศนะครับพี่ชายนางเอกที่เป็นผัวของมียองก็วิ่งมากระโดดขวางซะงั้นแต่นางเอกก็มีจังหวะได้กระโดดเตะมีดของพี่เสื้อดำจนปลิวไป
씹탱아.
จึงทำให้มียองนั้นมีจังหวะทำ back suplex ใส่พี่เสื้อดำจนในที่สุดพี่เสื้อดำก็น็อกและได้พ่ายแพ้ไป
법정에서 불리하게 적용될 수 있다, 이 씹탱아.
และแล้วพี่เสื้อดำก็ถูกจับจนได้
너 괜 찮 아? 꼭 일어나야 돼.
โดยในเวลาต่อมานางเอกก็ถูกบรรจุให้กลับมาทำงานสืบสวนอีกครั้งส่วนมียองก็ได้รับประกาศเกียรติยศอะไรสักอย่าง จึงทำให้เรื่องราวตำรวจหญิงต่างวัยจอมไล่ล่าในเรื่อง Miss and Mrs. Cop ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสนุกสนุกไล่ล่าเปลี่ยนจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงกันบ้างนะครับเอาใจสาวๆในช่องกันหน่อยและถ้าใครไม่เข้าใจในเนื้อเรื่องหรือสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาตอบครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและคลิปหน้าผมจะทำเรื่องอะไรหรือคอนเทนต์อะไรรับรองว่าถูกใจแน่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ